أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีรฺ อิบนิ กะษีรฺพี่น้องครับทุกๆครั้งนะครับที่เรา ได้ทำความดีใดๆนะครับขอย้ำกับพี่น้อง เราได้ทำความดีอันใดก็แล้วแต่จะเล็กจะน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่ได้ซอดาเกาะห์สักร้อยหนึ่งสักห้าสิบบาทสักยี่สิบบาท นะครับได้ละหมาดสักสองรอกะอัต นะได้ทำอะไรนะอะไรก็แล้วแต่ได้อ่านกุรอานสักหน้าหนึ่งครึ่งหน้า นะครับก็ขอให้เราเนี่ยชูโกต่ออัลลอฮ์ว่านั่นคือโอกาสนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังเปิดให้พี่น้องได้ทำความดีอยู่ เพราะว่าอะไรล่ะพี่น้องเพราะอีกหลายๆคนกุรอานสักหน้าหนึ่งวันหนึ่งยังไม่เคยอ่านเลย บางคนละหมาดห้าเวลายังไม่ครบเลย บางคนตังๆมีเยอะแยะไม่เคยนึกจะทำซอดาเกาะห์เลยแต่อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้เราได้ทำ นะครับก็ขอให้เราขอบคุณต่ออัลลอฮ์เพื่อที่เราเราจะได้ ได้ทำความดีเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตพี่น้อง นะครับเรารู้จักขอบคุณแล้วอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนให้เราอีกให้เรามีสตังค์มาทำความดีอีก ให้เรามีเวลามีเรี่ยวมีแรงมาละหมาดอีก นะครับก็ขอให้เรานั้นรู้จักขอบคุณอัลลอฮ์เป็นบ่าวที่รู้จักขอบคุณในเนียมัตต่างๆนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับเรา นะครับอ้าวย้อนมาดูตัฟซีรของเรานะครับในตอนที่แล้วเนี่ยผมบอกพี่น้องไปว่า มันมีหะดีษที่รายงานจากอบีฮุรอยเราะห์นะครับไม่ได้หมายความว่าท่านอบีฮุรอยเราะห์เป็นคนดออีฟนะแต่ในสายรายงานเนี่ยก็จะถึงนบีอบีฮุรอยเราะห์ นะครับมีคนที่มีคนที่เป็นดออีฟอยู่แต่ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็ยกอีกหะดีษหนึ่งนะโดยท่านกล่าวไว้ว่าอย่างนี้พี่น้อง วะอัสลุลหะดีษฟีฟิศอฮีฮิมุสลิม มินวะจฮินอาคอตและนะครับหะดีษนะรากฐานของหะดีษเนี่ย นะครับ ที่ถูกบันทึกไว้ในซอฮีฮ์มุสลิม นะซอฮีฮ์ของอิหม่ามมุสลิมเนี่ยนะที่รายงานมาจากสายอื่นไปถึงนบีฮุรอยเราะห์เหมือนกัน นะครับอันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกานันนาส อิซารอเอา นะบอกว่าอะไร เมื่อก่อนครั้งหนึ่งมาผู้คนประชาชนเนี่ยเคยอะไรอิซารอเอาอาวะละซัมริน อาวะละซัมรนะเมื่ออะไรเมื่อเขาได้อะไรได้พืชผลที่มันออกมา เขาเรียกว่าอะไร ออกมาชุดแรกอะนะตกลูกครั้งแรกนะปลูกต้นอะไรปลูกอินทผลัมไว้แล้วมันออกลูกมาครั้งแรกเลยของฤดูกาลเนี่ย ไอ้ลูกแรกๆเนี่ย นะเขาจะทำไงจาอูบิฮีอิลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเขาจะเอามาให้นบี เขาจะเอาอะไรเอาผลผลิต ชุดแรกเนี่ย นะว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะปลูกอะไรไว้จะปลูกอินทผลัมจะปลูกองุ่นจะมีพืชผลอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันออก ออกผลมาครั้งแรกเนี่ยเขาจะเอาผลไม้เหล่านั้นเนี่ยเอามาให้นบี นะครับ นะจาอูบิฮิอิลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะอิซาอะคซะฮูรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อท่านรอซูลรับผลไม้เหล่านั้นที่ที่บรรดาประชาชนเอามาให้เนี่ย ก็ละนบีก็จะขอดุอาให้อัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีซะมารินาวะบาริกลานาฟีมะดีนะตินาโอ้อัลลอฮ์ขอให้พระองค์นั้นทรงประทานบารักัต นะเราเรียกกันทรงไงบารัก บารักัตเราเรียกว่าบารักัตแล้วตกลงมาถามว่าแล้วบารักัตมันแปลว่าอะไรล่ะครับ นะบารักัตแปลว่าการเพิ่มพูนขึ้นเพิ่มมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นนะที่นบีขออัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีซะมารินาโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์นั้นทรงเพิ่มพูนให้กับพวกเราซึ่งพืชผลผลไม้ของพวกเราก็คือนบีขอดุอาให้ให้เมืองมะดีนะห์เนี่ยมีผลไม้เยอะๆนะครับวะบาริกลานาฟีมะดีนะตินาและก็ทรงประทานความเพิ่มพูนให้ให้ในเมืองของเราด้วยคือเมืองมะดีนะห์แห่งนี้ วะบาริกลานาฟีซออินาและขอให้พระองค์นั้นทรงประทานความเพิ่มพูนให้กับซอของเราซอก็คือภาชนะที่ใช้ใช้ตวงใช้ตวงอาหารเนี่ยตวงข้าวตวงอินทผลัมตวงอะไรต่ออะไรไอ้ซอนี่แหละที่อะไรที่ตอนตอนเราออกบวชอ่ะ นะสิ้นเดือนรอมฎอนอีดอีดินฟิต ก็ซอนี่แหละก็คือคือภาชนะ ที่ไว้ใช้ตวง นะบ้านเราที่เราเรียกว่าทนาน นะก็คือ ออกข้าวหนึ่งทนานแค่หนึ่งซอเนี่ย นะครับนะก็ซอนี่แหละนะไว้ตวงข้าวตวงอินทผลัมตวงลูกเกดแห้งนะลูกเกดนะก็คือองุ่นแห้งนะซะบีบ นะครับนะก็คือซอเนี่ยอัลลอฮุมะวะบาริกลานาฟีซออินาวะบาริกลานาฟีมุดดินา นะครับและขอให้สุดท้ายแล้วขอให้อัลลอฮ์นั้นทรงอะไรทรง ประทานความจำเริญนะความเพิ่มพูนให้กับให้กับมุดของเรามุดนี่ก็คือภาชนะอีกอันหนึ่งที่มันเล็กกว่าซอ นะสี่มุดเท่ากับหนึ่งซอมุดนี่ก็ไว้อะไรไว้ตวงอาหารเหมือนกันก็แสดงว่าถ้าอัลลอฮ์ให้เพิ่มพูนขึ้นก็แสดงว่าจะมีอาหาร อุดมสมบูรณ์ขึ้น นี่นบีอะไรนบีขอดุอาให้อย่างนี้ แล้วก็นบีว่าต่อไปอีกว่าไงอัลลอฮุมมะอินนะอิบรอฮีมะ อับดุกะวะคอลีลุกะ วะนบียุกะ นะบอกว่าแท้จริงอิบรอฮีมนั้นโอ้อัลลอฮ์อิบรอฮีมนั้นคืออะไรคือบ่าวของพระองค์ คือที่รักของพระองค์และก็คือนบีของพระองค์ ฟะอินนีอับดุกะวะนบี และฉันนี่ก็เป็นอะไรเป็นบ่าวของพระองค์แล้วก็เป็นนบีของพระองค์เหมือนกัน วะอินนะฮู ดะอากะลิมักกะตะ และนบีอิบรอฮีมนั้นได้ได้ขอดุอาต่อท่าน ให้กับนครมักกะฮ์ ฟะอินนีอะดะอูกะ ฟะอินนีอะดะอูกะลิลมะดีนะติบิมิสลิมาดะอากะลิมักกะ ฉันจึงขอดุอาต่อพระองค์ให้กับเมืองมะดีนะห์เหมือนกับเช่นเดียวกับที่อิบนบีอิบรอฮีมเนี่ยเคยขอให้กับอะไร ขอให้กับมักกะเลยคือบอกกับอัลลอฮ์เลยนบีของเราเนี่ยนะ บอกกับอัลลอฮ์ว่านบีอิบรอฮีมเคยขออะไรให้กับมักกะ ฉันขอสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นกับเมืองมะดีนะห์นี่ด้วย นะครับ ว่ามิสลาฮูมะอาฮูนะครับก็คือขอให้เหมือนกันเลย ซุมมะยะดะอูอัลอัสกรวะลีดินละฮู นะครับหลังจากนั้นนะนบีก็จะเรียกไอ้ เรียกลูกนะครับที่เล็กที่สุดณตอนนั้นๆนะครับเรียกมาทำไมล่ะฟอยอตีฮิ ซาลิกะสมัตเพื่อเพื่อที่จะให้ นะครับไอ้ผลไม้เนี่ยกับอะไร กับลูกเล็กหรือกับเด็กเล็กๆที่ที่อยู่ในตอนนั้น นะครับนะก็คือไอ้นบีรับผลไม้คนเนี่ยเก็บเกี่ยวผลไม้มาตอนในช่วงต้นฤดูเอางี้ดีกว่าเข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็เก็บ เก็บอะไรเก็บผลไม้ตอนต้นฤดูเนี่ยมาแล้วก็เอามาให้นบีนบีก็ขอดุอาให้ ขอให้แต่ไม่ได้ขอให้คนที่เอาเฉพาะคนที่เอาผลไม้มาให้คนเดียวนะเปล่า ขอให้กับทั้งเมืองเลย นะครับขอให้กับชาวเมืองมะดีนะห์ทั้งเมืองว่าให้อัลลอฮ์เพิ่มพูนให้มีผลไม้รากไม้ไว้ไว้กินกันนะครับขอให้มีความเพิ่มพูนต่างๆแล้วก็ขอแบบว่าขอแบบรวมๆแล้วว่านบีอิบรอฮีมเคยขอดุอาให้เมืองมักกะฮ์ยังไง ฉันก็ขอสิ่งนั้นเนี่ย ให้กับเมืองมะดีนะห์เหมือนกันเมื่อขอดุอาเสร็จเรียบร้อยแล้วนบีก็จะเรียกเด็กๆมา แล้วก็อะไรเอาผลไม้ที่ชาวบ้านเอามาให้เนี่ยให้กับเด็กๆไป นะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่นบีทำและเป็นหะดีษที่อะไรซอฮีฮ์อยู่ในไหนอยู่ในซอฮีฮ์มุสลิมนะครับเป็นไงอยู่ในบันทึกอยู่ในซอฮีฮ์ของอิหม่ามมุสลิม นะครับ เสร็จแล้วมีอีกรายงานอื่นไหม นะครับมีอีกรายงานหนึ่ง นะครับจากใคร จากรอเฟีย นะ บิลคุดัย นะครับกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนะอิบรอฮีมะฮัรรมะมักกะวะอินนีอะฮรมุมาบัยนะลาบะตัยฮา อินฟะรดะบิอิครอญิฮิมุสลิมุน นะครับแล้วก็อะไรอีกหะดีษหนึ่งรายงานโดยอิหม่ามมุสลิมเหมือนกันแต่เป็นหะดีษสั้นกว่าบอกว่าอะไรแท้จริงนบีบอกว่าแท้จริงอิบรอฮีมนั้น ประกาศให้มักกะเป็นแผ่นดินฮารามนะครับฉันก็เลย ฟะอินนีอะมาบัยนะลาบะตัยไม่ได้บอกว่ามะดีนะห์นะแต่ว่าฉันเองก็ขอประกาศให้เมืองที่อยู่ระหว่างสองภูเขาเนี่ยเป็นเมืองฮารามเหมือนกันก็คือก็คือเมืองมะดีนะห์นั่นแหละ นะครับ และอีกหะดีษหนึ่ง นะครับ มีหะดีษหนึ่งจากอะไรจากท่านอานัสบินมาลิก กอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลิอบีตอลฮะ นะครับ ท่านอานัสบินอาลิบินมาลิกเนี่ยบอกว่าอะไรบอกว่า ถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปบอกกับอบีตอลฮะบอกว่าอะไรให้เอาเด็กคนหนึ่งเนี่ยนี่เอาลูกคนหนึ่งเนี่ยมานะอบีตอลฮะเนี่ยเป็นคนมีลูกหลายคนนบีก็ไปบอกว่าอะไรบอกว่า ขอ นะครับขอเด็กสักคนหนึ่งได้ไหมเอาไว้คอยคอยรับใช้ฉัน ฟะคอรอจาบีอบูตอลฮะ นะ ยารดิฟูนีวะรออาฮูนะครับแล้วก็อะไรนบีก็เอาฉันนี่แหละเอ้ยอบีตอลฮะเนี่ยก็เอาฉันนี่แหละมาให้นบีนบีไปขอเด็กคนหนึ่งมามารับใช้นะและท่านอานัสบินมาลิกเนี่ย ก็คือเด็กคนนั้นนั่นแหละถึงเอาถึงเล่าหะดีษนี้ได้ก็บอกว่าอบีตอลฮะก็เลยเอาฉันเนี่ยนะส่งมา มาให้รับใช้นบี วะกุนตุอักดามุรอซูลัลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกุลละมานะซัล นะครับแล้วฉันนี่ก็เป็นคนอะไร เป็นคนที่คอยรับใช้นบีในทุกๆครั้งเลยนะครับที่นบีอะไรที่นบีมานะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่อะไรสิ่งที่ท่านอานัสบินมาลิกบอกนะครับแล้วท่านอานัสบินมาลิกคนนี้แหละได้บอกว่าอะไรอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละอัลลอฮุมมะจอัลบิลมะดีนะติ ดิอฟัยนิ มาญะอันตะบิมักกะตะมินัลบารอกะ นะอันนี้ไม่ความหมายหะดีษไม่เหมือนละ นะแต่ยิ่งใหญ่กว่ายังไงนะครับท่านอานัสบินมาลิกคนนี้แหละนะครับคนที่อะไรที่บอกว่าอบีตอลฮะส่งมาแฮมาเป็นคนรับใช้ท่านนบีเนี่ยบอกว่าอะไรท่านนบี นะครับได้ขอดุอาไว้ว่าอย่างนี้ว่าอัลลอฮุมมะจอัลบิลมะดีนะติดิอฟัย นะโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์นั้นทรงทำให้ เมืองมะดีนะห์เนี่ยได้เป็นสองเท่า นะ เดี๋ยวไฟมาจะอัลตะบิมักกะตะมินัลบารอกะนะในสิ่งที่ท่านนั้นได้ประทานบารอกัตให้กับเมืองมักกะแปลว่าอะไรมักกะได้เท่าไหร่มาดีนะห์นี่ขอขอสองเท่าเลย นะครับนี่เป็นดุอาที่ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอให้กับเมืองมาดีนะห์นะครับและนี่ก็เป็นอะไรเป็นเรื่องราวที่ ที่ เกิดขึ้นจากอะไร จากอายะที่บอกว่านบีอิบรอฮีมเนี่ยขอดุอาให้กับเมืองมะดีนะห์เอ้ยขอขอดุอาให้กับเมืองมักกะห์นะครับและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือนบีมุฮัมมัดของเราเนี่ยก็ขอดุอาให้กับเมืองมะดีนะห์เช่นเดียวกันนะครับเวลาของเราในวันนี้หมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.